ความจริงเหรอพี่
เป็นความจริงได้น้องเออ อยากจะให้พี่ช่วยได้ยังไงเนาะ กินไม่เผื่อพี่เผื่อน้องความดันขึ้นจังนิด
พี่
อ่า
พอจะมีข้อผู้หญิง
ท่านเดีย
คนอื่นมาเป็นเมียแล้วเขาก็มีลูกติดมาด้วย
ก็ยังว่านี่เด็กยักษ์จะทำไงน้องเอ๋ย
แล้วฉันละพี่
ทำไม
ฉันก็เป็นเมียเขา
อันนั้นเด็กก็รู้
ท้องแกไม่รู้จะคลอดวันไหน ทำไมก็ทำกับฉันแบบนี้
ตอนนั้นเดีย
แล้วพี่ไปด้วยกัน
ทำไม
ทำไมพี่ไม่ช่วยพูดทำไมพี่ไม่ห้าม
ขอร้องเถอะน้องอย่าดึงคอเสืออย่าดึงคอเสืออ้าวเดี๋ยวกระดุมขาดหรอกใครได้เย็บให้หรอก
ทำไม พี่
นะ
แล้วฉันล่ะ ท้องฉันไปไว้ที่ไหน
นี่ เอา อีแม่เป้ง
ทำไมก็ทำกับฉันแบบนี้ พี่
เออ
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
ฉันเป็นไรไม่รู้พี่
เป็นไร
ฉันเจ็บท้องจัง
พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วไปเข้าห้องน้ำเลยบอกว่าจะกินไข่เค็มหลายเนี่ยเห็นไหมผัดขนมขนานอ่ะตอนแต่หัวค่ำก็ล่ำขนมจีนขนมจีนบ้านนี้รสเส้นอย่างจืด ถ้าไม่มีน้ำยากินไม่ได้
พี่
ดีนะมีน้ำยานี่
ฉันไม่ได้หมายความว่าฉันจะเจ็บท้องเข้าห้องน้ำ
ฮะ
ฉันเจ็บท้องจะคลอดลูกจ้ะพี่
ตายห่าเลยจะคลอดลูกนี่มันก็ดึกโพดแล้วนะเนี่ยมันดึกโพด
ทำไมล่ะ
ไปไงดีอ่ะ มันดึกโพดน่ะ
พี่ พี่ช่วยฉันหน่อยนะ
ช่วยอะไรเหรอ
ช่วยช่วยเอาลูกออกให้ฉันที
โอ้ยนี่การนี้กาพี่ไม่เคยออกดอกพี่เคยจะเอาเข่า
เอาเข้าเลย
เอาเข่าโรงพยาบาลพี่เป็นประธานอสมดอกนะ
พี่
เออไม่รู้เหมือนแหละยุง
ฉันจะทำยังไงดีอะ
ยุงลงยุงลายนี่เจ็บเจ็บมากไหมเจ็บมากไหม
เจ็บไม่มากหรอกเจ็บแค่คนเดียวนี่แหละ
ไปโอ๊ยไปคลอดบนอื่นใช่ไหม
พี่
ขนาดเจ็บท้องยังมีอารมณ์อีกเนาะ
ก็เจ็บท้องคนเดียวอยู่ได้ไงล่ะ
ไหนดูดูโอ้ย
ทำไมพี่
อันตรายนะนี่เล็บเขียวปัดปันนี่นะ เดี๋ยว
เป็นไร
เดี๋ยว
มันไปเกี่ยวอะไรกับเล็บแล้วฉันเจ็บท้อง
บอกว่าจะเดินหาแนวกินคือไอ้หมอข้องหลาย เออพี่ดูน้ำก็ยีแจ้งก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
พี่ตรวจแล้วรู้เลยใช่ไหม
เป็นไรนี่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 
โอ้ เชื่อได้จริงๆนะหมอ
ว่าเป็นไรเดี๋ยวให้พี่รู้ให้พี่ให้พี่ดูน้ำก็ยีแจ้งก่อนเด้อ
แล้วทำไมเขาไปตรวจข้างล่างเขาไม่ตรวจข้างบนกันเหรอ
มันมีน้ำคำน้ำดึกน้ำก็ยีแจ้งเขาก็ตรวจภายในนะวะ
ฮะ
ใครก็เคยที่คลอดลูกตรวจจมูกมันที่เห็นนี่กูว่าไม่ใช่ขี้มูก ว้า
เป็นยังไงอะ
เด็กน้อยหัวโพแล้วละจมูกแหลมปิดเลย
จริงเหรอพี่
อืม
ไม่น่าเชื่อเลย
จะเถียงหมอเนาะหมอรู้หมอเรียนมา
ฉันต้องเจ็บทำไมถึงเห็นหัวเลย
ว้าย
ฮะ
เด็กน้อยนี่ผมดำปียักษ์โศกเลย
จริงเหรอพี่
สงสัยทาเยี่ยวเปียกเชอะเลยว่ะ
จริงแล้วหมอนี่หมอมั่วหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเถียงหมอนะหมอรู้หมอเรียนมา
เรียนที่ไหน
เอาชนะ เด็กน้อยเนี่ยอายุยืนเถอะเด้อ
เป็นยังไง
ไปหูอย่างยานเลยก็เพื่อว่าว่าเพราะมันไปหูช้างเลยนะ
นี่ฉันเพิ่งปวดเองนะมันยังไม่ได้คลอดเลย
เอาก็
จะเห็นเป็นขนาดนั้นใช่เหรอ
เอาก็เด็กน้อยมันที่คลอดออกมาใครเคยออกคนละทีเราดูชัวออกหูจมูกปากออกพร้อมกันให้ดูอีกสักทีเถอะไปนะ
พอแล้วหมอ ฉันไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
โอ๊ย
เอาจักเว้ยน้องเว้ยจักเขือกูไปไหนหน่อยลิงก็พ่อไอ้ลิง
เจ็บปวดโหลดล ง
ออกดีๆเด้อ
ดวงจิต
ระวังผีทมกหนูมาหน่อยมันกินลก
เพียงชีวิต แทบจะขาด
เดี๋ยวออกมาง่ายเด้อ
ลองตัดใจ
ศึกใหญ่ของลูกผู้ชายคือการออกรบ
ก็พอ
ศึกใหญ่ของลูกผู้หญิง
อ่อนวอน
คือการคลอดลูก
ระวังให้ดีเด้อ
ขอพรพระ พัฒนา
อืม ไม่ต้องมาดึงคือใหญ่ดอก
ด้วยความหมาย
เอาแค่ประลานก็พอ
บุญกุศล ที่เคยได้สร้าง แต่ปางใด ขอจงได้
เอาเองแม่
เอ็นดู
คนมีลูกไม่เคยออกลูก เคยจะผ่าตัดก็ยังว่าแหละนั่งนาเสมออยู่ ถ้าคนไหนออกลูก
พี่เบ๋ช่วยด้วย
มันลูกใครหมดรองอะไรจะใจ
ลูกฉันคลอดแล้ว
นางพี่ก็ออกคือกันนะ
พี่พี่ออกอะไร
ออกแล้ว เป็นอะไรหมอนี่ มันน้องกลัวไม่ได้ค่าตัวเพิ่มไง โล่งเพราะมันกระเตะเลย ไม่ได้เดี๋ยวโอ้ยตายห่าเลยเด็กน้อยคอดหัวควง
พี่
เดี๋ยวไม่ฮะ
ทำไมพี่ทำแบบนั้นล่ะ
จะว่านี่พี่กระชากออกมานะเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปข้างในอ่ะเข้าไปยัดแล้วมดแดงไฟ กัดตา
อุ้ยตายแล้ว
ได้ดอกเดี๋ยวพี่ไปเอามีดมาตัดสลกก่อน
ลูกแม่จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมอก็ไม่มีมาทำคลอด พี่หมี
นะ
พี่ทำอะไรลูกฉันเอามีดเอามีดอิโต้มาทำไมเนี่ย
อย่าพายอย่าไปเรียกมีโต้สิต้องเรียกมีนอสโต
แล้วมีดอิโต้มาทำไม
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่บริสุทธิ์แล้ว จริงๆเรียกมินิโต้แหละถูกแล้วเพราะมันโดนฟัน
ทำไมพี่ไม่ใช้มีดโกนหรือกรรไกรทำไมเอามีดโต้มาอย่างเงี้ยเดี๋ยว
มีโกนมีโกนนะโกนไม่ได้ดอกเพราะว่าโกนไปหมดแล้วมันเหมือนคมนะ
หมอทำดีๆหน่อยนะ
พี่นะโกนไปแล้วเหมือนคมโกนในห้องน้ำนะเหมือนคมเลย ยืมของนางลิเกไปโกนโกนไม่ได้เลยเหมือนคม ว้ายกันพี่ขอโทษ
เป็นอะไรอีกล่ะ
พี่ว่าจะจัดสิบื้อเด็กน้อยพี่ฟันคอเด็กน้อยขาด
ไหนคอ
ดูตัว ดูตัวเหลือจะลูกก็เดือดปังเงียบปังเงียบ โอ้ยฟันแป๊บเดียวหมิ่นข่าว
ตาลายไปหมดเลยเห็นดูสิก้อนลูกฉันนี่หัวอยู่นี่
ว้ายเด็กน้อยคนนี้ทำไมคือลูกฝรั่งเธอล่ะเออเดี๋ยวพี่ไปทำพริกเกลือมาจิ้มก่อนเด้อ
ลูกคนนะพี่ไม่ใช่ฝรั่ง
น่าชัง ทิ้งแนวทิ้งแนวทิ้งแนวแล้วก็ทิ้งด่างแนวทิ้งท่าทิ้งแนวจ้าพระจ้าจีจ้าพระจ้าจีจ้าพระจ้าจีกับ <laughs> นุกดี
นี่ว่าลูกลิเกถ้าลูกคนที่จริงตายแล้ว
โอ้ยมันตายตั้งแต่ออกฟันลุกตั้งแต่ทีแรกแล้ว
พี่
ฮะ
ลูกฉันเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
เออ
น่ารักเหลือเกินลูกแม่
เอออีแม่ตะคุณเลย
น่าสงสาร
นั่นเด
ลูกฉันเป็นหญิง ลูกเมียใหม่ก็เป็นผู้ชาย ผาทมินนะเขาไม่รักฉัน แล้วเขาจะรักลูกฉันหรือเปล่า